มึงจะเอาการ์ดด้วยใช่ไหมหรือจะเอาแค่ตัว
เอาด้วยเอาด้วยเอาดูอยู่แล้ว
เย็ด มาคนอย่างลูกพี่เซ้งเพชรเหลือ
เอานะ
เอาเลย
งองูก่อน
งองูงองูงองูเออ
งามไง งามงาม
งามงาม
ปอม กูปอมอ่ะครับต่อไป
ต่อไป
รักไงรอลิงเอ้ยรอเรือลิงรัก
อ๋อเราเรือรักรักโอเค
รักรัก
รัก รักอาจารย์นะรักอาจารย์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ปอม ตึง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยโอ้โหเล่นะ นี่กดยกเลยเทคนิคพี่กูนี่แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยกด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 แล้วลั่นเลยแปะ
เลขหนึ่งไงเลขหนึ่งในใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
จานสองตัวโผล่มาเลยอ่ะ แบบตึ้งตึ้งทองสองทองอ่ะ เฮ้ยโอ้
โอ้ตัวอันแรกด้วย <laughs> อันแรกด้วย
เฮ้ยไอ้อ๋อ
มาขนาดนี้แล้วว่า
อืมได้10 ครั้งไปทีเดียว อืม
มาขนาดนี้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย กูไม่รู้
ก็นะน้องๆดูพี่เป็นตัวอย่างดูพี่เป็นตัวอย่าง10 ครั้งได้เลยอ่ะเออก็ไม่อยากพูดมากอ่ะดูเป็นตัวอย่างนะ เออก็ไม่ได้ยากปะวะ
แต่ทำไมตอนดูเลทแล้วทำไมตอนดูเลทตัวละครมึงเงียบอ่ะมึงเงียบจังอ่ะ
เฮ้ย <laughs> เออตกใจนิดหน่อยตกใจนิดหน่อย
อ๋อ